Hello everybody สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ Teacher Fai จะสอนในเรื่องเกี่ยวกับ place หรือเกี่ยวกับเรื่องสถานที่นั่นเองนะคะ เรามาดูในใบงานนะคะ ในในใบงานนี้นะคะเขาบอกว่า read and draw the map ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ อ่านประโยค แล้วก็ฝึกวาดรูปแผนที่นะคะ โดยเอาสถานที่เนี่ยมาเติมลงในแผนที่ วาดเติมลงในแผนที่ถูกต้องนะคะอ่ะข้อหนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะ The hospital is opposite the restaurant อ่ะ pronoun after me. The hospital is opposite the restaurant. Hospital ก็คือโรงพยาบาลเห็นไหมคะเขาวาดแล้ว โรงพยาบาลจะอยู่ตรงข้าม ตรงกันข้ามกับอะไรคะ restaurant ก็คือภัตตาคารอาหารอ่ะเราก็วาดภัตตาคารอาหารอยู่ตรงนี้ อาจจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมมีหลังคาอย่างนี้ก็ได้ค่ะนักเรียนเอาง่ายๆนะคะ แล้วเราก็เขียนกำกับไว้ว่า restaurant ตรงข้ามกันเห็นไหมคะ มีถนนกั้นเนี่ยเขาเรียกตรงกันข้าม restaurant อ่ะข้อสองนะคะ ฝึกออกเสียงประโยค pronounce the sentence after me. The supermarket is between the cinema and the school. Again, one more time นะคะ The supermarket is between the cinema and the school. Supermarket ก็คือร้านค้าขนาดใหญ่ ร้านค้าขนาดใหญ่ ร้านค้าขนาดใหญ่ อยู่ between ก็คือ ระหว่าง ระหว่างก็คืออยู่ต้องอยู่ตรงกลาง ระหว่างโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์ โรงหนังกับโรงเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องวาดซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะครูฝ้ายบอกเอาง่ายๆพอ แล้วก็เขียนข้างล่างว่าซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ระหว่าง เพราะฉะนั้นเอาซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ตรงกลาง อยู่ระหว่าง cinema and school ต่อไปเราก็วาด cinema และ school เห็นไหมคะตรงกลางอ่ะตรงนี้อาจจะเป็น cinema โรงหนัง ตรงนี้ก็คือ school S C H O O L เขียนคำศัพท์ด้วยนะคะอ่าต่อเลยนะคะอ่าต่อเลย ข้อที่สาม pronounce after me. The post office is next to the cinema. Again, one more time. The post office is next to the cinema. Post office คือที่ทำการ ไปรษณีย์ครูฝ้ายเขียนตัวย่อนะคะ is next to ก็คืออยู่ถัดจากหรืออยู่ข้างๆ cinema ก็คือโรงหนังนะคะ The post office is next to the cinema cinema ครูฝ้ายวาดแล้วอยู่นี่ cinema อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ next to ก็อยู่ถัดจากหรือข้างๆ เราก็วาดตรงนี้เพิ่มนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น post office เราก็เขียนไป post office เห็นไหมคะ ง่ายมาก อยู่ข้างๆกันเลยนะคะทำลูกศรชี้หน่อยนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่เรามาดูนะคะ The bank is in front of the masjid. The bank is in front of the masjid. Bank คืออะไรคะ ธนาคาร ธนาคาร in front of คือข้างหน้า ธนาคารอยู่ข้างหน้ามัส มัสยิดก็คือมัสยิดนะคะ มัสยิดที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลามนะคะ มัสยิด มัสยิดนะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารอยู่ข้างหน้ามัสยิด เราก็หาที่ว่างๆอ่ะ วาดธนาคารก่อน ธนาคารตรงนี้ก็คือ มัส มัสยิดจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีโดมใช่ไหมคะ อ่ะ วาดไปเลย ตรงนี้ก็คือ มัสยิด อ่ะ ลูกศรชี้ด้วย อ่ะ ตรงนี้ก็คือแบงก์ เห็นไหมคะ อยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะ อยู่ข้างหน้า ส่วนมัส มัสยิดอยู่ข้างหลัง อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ The temple is behind the church โอเค pronounce after me. The temple is behind the church ก็คือ temple ก็คือ วัด อยู่ข้างหลัง behind แปลว่าข้างหลัง วัดอยู่ข้างหลัง church ก็คือโบสถ์ของศาสนาอะไรคะ ศาสนาคริสต์ อีกแล้ววัดอยู่ข้างหลังโบสถ์ แสดงว่าต้องวาดโบสถ์อยู่ข้างหน้าวัด อ่ะ วาดวัดอยู่ข้างหลังโบสถ์ วัดจะต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะ ออกแบบเลยนะคะ แบบวัดนะคะ เราก็ออกแบบง่ายๆนะคะ อ่า อ่ะ โบ อันนี้เป็น temple เพราะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ temple อยู่ข้างหลัง church โบสถ์คริสต์นะคะ ก็จะมีไม้กางเขนเห็นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ อ่า ไม้กางเขน ครูฝ้ายวาดง่ายๆ C H U R C H เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาให้วาด draw the map นะคะ วาดแผนที่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาทบทวนนะคะ ข้อหนึ่ง โอเค pronounce the sentence after me. The hospital is opposite the restaurant. Number two, the supermarket is between the cinema and the school. Number three, the post office is next to the cinema. Number four, the bank is in front of the masjid.
And number five, the temple is behind the church. อ่ะ อันนี้เป็นลักษณะแผนที่นะคะ ให้นักเรียนนะคะวาดตามครูเลยนะคะ หรืออาจจะออกแบบให้สวยงามนะคะ แต่อย่าลืมเขียนคำศัพท์ตรงรูปภาพด้วยนะคะ เพื่อจะรู้ว่ารูปนี้คือสถานที่ไหนนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าหน้าต่อไปนะคะ Find and circle the words ให้นักเรียนนะคะ หาคำศัพท์ให้ครบ สิบ คำตะเนี่ยคำศัพท์จะเป็นอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็คือ vocabulary ก็คือให้นักเรียนแปล แปลคำศัพท์แล้วก็ไปวงกลมด้านบนด้วยนะคะ แปลความหมายภาษาไทยนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะ school school นักเรียนก็เขียนว่าโรงเรียน school โรงเรียน แปลปุ๊บ นักเรียนก็ไปหาคำว่า school อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะ S C H O O L เห็นไหมคะ school โรงเรียน ต่อไปคำที่สอง pronoun after me hospital hospital แปลว่า โรงพยาบาล อ่ะ hospital นักเรียนก็หาคำว่า hospital นะคะ hospital นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ H O S P I T L A L นะคะ hospital โรงพยาบาล คำที่สามนะคะ pronoun after me bank bank ก็คือ ธนาคาร เรียนก็หา bank เข้าไปหานะคะ เราจะได้ครบ สิบ คำพอดีนะคะ B A N K นะคะ นักเรียนลองหาดูนะคะ B A N K นี่ตรงนี้ค่ะ B A N K bank ธนาคาร ต่อไปค่ะ pronoun after me shop shop แปลว่าร้านค้า ร้านค้าทั่วๆไปเขาอ่านออกเสียงออกเสียงว่า shop shop ก็คือร้านค้านะคะเจอยังคะนักเรียนลองช่วยครูฝ้ายดูสิอ่าอยู่ริมสุดเลยนะคะ shop นะคะ shop นะคะ S H O P นะคะ เห็นไหมคะ shop ต่อไปค่ะ คำที่ห้านะคะ pronoun after me restaurant restaurant แปลว่าภัตตาคารอาหาร ภัตตาคารอาหารหรือร้านอาหารนะคะ อ่าร้านอาหารนะคะ ก็คือหาเลยค่ะคำยาวนะคะคำยาวนักเรียนลองหานะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ค่ะ R E S T A U R A N T restaurant ร้าน แปลว่าภัตตาคารอาหารหรือร้านอาหารนะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ cinema cinema ก็คือโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์นะคะ โรงภาพยนตร์ นักเรียนก็หาค่ะ cinema อ่า อยู่ตรงนี้ค่ะ C I N E M A cinema โรงภาพยนตร์นะคะ ต่อไปค่ะ pronoun after me church church แปลว่าโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะคะ เราก็หาค่ะ ตัว C ขึ้นต้น church อ่าอยู่ริมสุดเลย C H U R C H church แปลว่าโบสถ์นะคะ อ่าอยู่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ park park ก็คือสวนสาธารณะนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า park park ก็คือสวนสาธารณะอยู่ข้างล่างเลยนะคะ P A R K park สวนสาธารณะ และต่อไปข้อเก้า zoo zoo แปลว่าสวนสัตว์ อยู่ข้างบนเลยที่ครูฝ้ายวงกลมไว้ให้ตรงนี้ค่ะ zoo สวนสัตว์นะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ airport airport ก็คือสนามบิน สนามบินนะคะ airport อ่าแล้วก็หานะคะ เจอแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ A I R P O R T airport สนามบิน เนี่ยค่ะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ แล้วก็แปลภาษาไทยข้างล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงอีกรอบนะคะคำศัพท์นะคะ school คำที่สองค่ะ hospital คำที่สามนะคะ bank คำที่สี่ค่ะ shop คำที่ห้านะคะ restaurant คำที่หกค่ะ cinema คำที่เจ็ดนะคะ church คำที่แปดนะคะ park คำที่เก้าค่ะ zoo และคำสุดท้ายค่ะ airport อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกออกเสียง แล้วก็ฝึกเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.